วันนี้อยู่กับปูกี้ Channel นะครับผมวันนี้อยู่ใน Minecraft Series Star Chain นะครับผมเป็น Minecraft Series เอาชีวิตรอดนะครับใครนี่เป็น EP แรกนะครับผมเย่เย่ซึ่งนะครับผมท่านผู้ชมสังเกตนะว่าทำไมผมมาอยู่วันนี้ได้นะเพราะว่าผมสร้างไว้แล้วนะครับผมซึ่ง Minecraft นี้นะครับเป็น MinecraftStar Chest ที่ เอาง่ายๆเลยคือว่าตากล้องกูทำการ แบบเหมือนแบบอยากให้ทำซีรีส์นี้นะครับผมเพราะว่าแบบตากล้องบอกดูสิว่าอุตส่าห์มีของอะไรแล้วมึงจะเอาชีวิตรอดได้ไหมปกติมึงจะเล่นแค่ครีเอทีฟหรือเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับผมอ่ะมันก็เป็นเรื่องของกูนะครับผมอย่ามันยุ่งแต่ว่าก็ยุ่งได้นะเดี๋ยวมันไม่ตัดต่อนะครับผมใครชอบคลิป MinecraftStar Chest แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันจะผมด้วยไปเริ่มกันเลย เลยครับ ถามว่าทำไม texture pack เป็นอย่างนี้นะเพราะว่าผมลง texture pack ของที่คล้ายๆกับของวีเวฟเวฟคุงอะครับของพี่เวฟนะครับคล้ายๆกันมากเลยซึ่งไอตัวสองนี้ผมจะไม่ขออนุญาตทุบแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเอ้ยเจ็บมันเป็นเสาที่แบบแต่มันเป็นจุดเกิดนะครับ ครับแต่ก็ไม่ก็ได้ทำ chain มาแล้วนะครับผมแถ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 มมีอะไรนอขอของดีๆหน่อยละกันเกณฑ์คุณแล้วนะจ๊ะ อู้ขอบคุณมากแค่คุณตากล้องแล้วทำไมมึงไม่ให้ดาบกูมาล่ะเนี่ยแล้วมึงเอาอะไรเนี่ยอันนี้มึงเอาทำเพื่อ มึงเอามาทำเพื่ออะไรฮะ มึงช่วยถามมึงช่วยกูถามมึงตอบกูด้วยนะมึงเอาทำเพื่ออะไร อ๋อผมรู้แล้วที่มันเอามาเพื่ออะไร มันเอามาเพื่อผมจับสัตว์นั่นเองขอบคุณนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญขอทุบแป๊บนึง เราจะเอาตรงนี้เป็นทำเลบ้านแล้วกันนะ มึงไม่มีไม้มึงไม่มีไม้ให้กูนะเดี๋ยวขอเก็บเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เก็บเตียง ไอเปอร์มึงอย่ามาระเบิดนะ โคตรอยากกลับเป็นปลอดภัยเลยกลัว creeper มากเลยนะครับผมไปตัดไม้กันแป๊บนึง ตรงนี้มีบ่อลาวาด้วยนะเพิ่งสังเกตนะครับผมแล้วตรงนี้มีเหมืองไหมไม่ใช่เหมืองมีเป็นถ้ำว้า มึงดงนะเนี่ยไอ้ตากล้องมึงสร้างใช่ไหมบอกกูด้วย สร้างไหม มึงสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมบอกกูด้วยนะ มันสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่เอามาเป็นแบบ อย่างน้อยก็เอาชีวิตรอดแล้ววะ โอ้โหแม่งวางเหล็กแล้วแบบนี้เลยเหรอวะ มันมึงรู้ว่ากูจะหาไม่ได้ ใช่ไงมันบอกว่า โอ้มึงรู้เลยเนาะไอ้นี่มันก็ หมดแล้วที่เป็นตากล้องแล้วกูอะไรเนี้ย กูเกลียดตากล้องมากเลยจริงๆทีหลังกูจะขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับมันจะไม่ตัดต่อให้แล้วนะท่านผู้ชมต้องขอโทษไปก่อนท่านผู้ชมนะ อู้สำรวจที่นี้เดี๋ยวขอเช็คแฟนนิดนึง รู้สึกว่าไอตัวนี้มันจะเหมือนของพี่เวฟคุงมากเลยนะครับผมเวฟคุงนะซึ่งถ้าการเล่นเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมการแบบอะไรอย่างเช่นการดูโปรโมทเซิร์ฟอะต้องบอกต้องดูของคนนั้นเลยคือผมแบบติดมากช่วงแรกๆอะที่รู้จัก Minecraft นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยากเห็นผม cast เกี่ยวกับ Minecraft ใน คอมพิวเตอร์หรือใน PC นะครับผมก็รอไปสักพักนะวันนี้ PC กำลังอัปเดตอยู่นะครับผม ไปวันนี้ตั้งเป้าไว้คือว่าบ้านหนึ่งหลังนะ ขอบ้านหนึ่งหลังต้องขอบคุณตากล้องนะครับที่ให้ไม่งั้นเลยนะครับผม เนี่ยต้องเอาบ้านหนึ่งหลังก่อนนะตรงเนี้ย โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่เบเปีย เดี๋ยวไปชอบอุ้ย อีเมย่อยใครว่าเหมือนกับของ VF Web คุงก็เม้นมาด้วยนะครับผม เหมือนก็อยากรู้เลยว่าแบบ ตอนนี้คือถ้าเอาตามจริงใช่ไหมแบบ สมมติว่าเขาอะไรเขาเรียกว่าให้เขาสามารถเอาของพี่เขาที่พี่เขาใช้ได้มาเป็นแบบใน มาเป็นในมือถือได้นี่กูแบบสุดยอดจะใช้ทันทีเลยนะอันนี้คล้ายไหมนะครับใครรู้ก็อย่าลืมเม้นมาด้วยเด้อไปเล่นกันต่อเลย ที่สำคัญขอบคุณนะครับตากล้องที่ให้ทานกูมาเยอะชิบหายเลย โอ้โหวันนี้กูมีเยอะไอแวร์นะ โอเคเยอะอยู่ ตากล้องกูไม่ดีจริงๆจะขึ้นเงินเดือนให้ไหลเลยหยอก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  วันละ20 บาทแม่ง วันละ20 บาทพอโอเคไหม นะครับ เพื่อนครับอย่าไปบอกใครนะบอกว่าผม วันนี้นะครับผมจะแบบ ท้ากับช่องวายุจินั่นคือช่องวายุจิวีเกมแล้วบอกใครที่เป็น FC ผมแล้วแบบไป ยังเป็น FC วายุจิวีเกมนะผมก็ ท้าวายุจิหน่อยนะว่ามาดวลกับกูหน่อยไหมครับ คือผมลืมอัดตอนที่มัน1-1กับผมเกี่ยวกับ Call of Duty Mobile อ่ะ แอะ ก็บอกแล้วไงคนแบบซื่อสัตย์แบบนี้มันไม้มีอยู่จริงนะจ๊ะมันท้ากูเล่น BY ท้ากูเล่นสไนกลใช่ไหม ก็จัดได้ของจริงเลยสไนกล กลแล้วมันบอกว่าเล่น BY เถอะ มันจะให้กูเล่นอะไรกันแน่นะตกลงสรุปนะสรุปเลยนะ ภารกิจคือบ้านหนึ่งหลังครับผม ก่อนนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจ YGV Game นะครับเพจจริงมีแค่เพจเดียวนะครับผมไม่มีผู้ติดตามเลยนะ ไอ้เหี้ยอะไรกูมาอะไรเพื่อนอ่ะโอ้โห จะมืดแล้วปะทั่ว ตรงนี้มันอะไรวะ เดี๋ยวขอคุยไปสักพักก่อนแล้วก็นะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวแล้ว กลับบ้านแล้วกู โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไอ้ตากล้อง นี่แหละคือปัญหาที่มึงไม่ให้ไม้กูมา แต่ก็ยังดีที่ให้เตี้ยมากกูโอเค รีบนอนเลยยังวันเนี้ย คือของผมเป็นแบบมอดภาษาไทยนะครับผมเป็นแบบที่มันยังไม่เต็มรูปแบบนะฮะ ไอ้เหี้ยเจ็บ โอ้โหเสียงอะไรวะเนี่ย มันเหมาะกับการสร้างถ้ำเลย โอเค เดี๋ยวก่อนขอหินอีกนิด คือบอกไว้ก่อนนะว่า Minecraft Chest นี้นะครับผมมันจะมี chest drop มาให้1วันต่อ1ครั้งนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะไม่ยอมลงเหมืองเพราะอะไรว่ามันมีของ drop มาให้นะฟรีๆไล่ที่ว่าจะเป็นเพชรนะครับแต่ว่าเพชรมันมีโอกาส drop จน 1% นะครับผมคือ 1% ที่จะได้เพชรนะไม่ใช่ 1% จะลิ้นพันและ 1% จะไม่ได้เพชรมันก็ไม่มีมันก็ไม่ใช่นะครับผมมัน 1% ที่จะได้เพชรนะ บอกเลยว่าโอ้ล่ะโอ้ไม่ fucking shot เนี่ยที่ไม่ลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบตากล้องกูที่แบบ สายคนเต็งแล้วไงกูว่าจะแบบผมก็เอาง่ายๆกูกลัวเหมือง <laughs> แต่ว่านะก็ลงได้เยอะ นะครับ ไม่ต้องเต็มละเปลืองอาหารที่หายเลย ไม่ต้องเต็ม โอ้โห เอาเป็นแบบ เอาเป็นพื้นไม้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวกูตัดไม้ตรงนี้ดีกว่า อ้าวเฮ้ยหมีมาได้ไงอะ หมีมาได้ไงหรอ หมีมาได้ไงหมีมาได้ไงกูนักล่าเสือดำเสือดำไม่ใช่ช่องกูบินวะเนี่ย ช่องกูจะบินเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล ช่องกูจะบินไอ้เหี้ย แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยกูด้วย น้องกิ๊กกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาตรงไหนมีกระป๋องเข้าไปหาไอ้เวน รู้สึกว่าเราต้องทำทางไอ้เหี้ย ขึ้นไม่ได้วะ ได้แล้วโอเค โอ้โหไม้ไม่อยู่ด้านบนเลย แล้วกินทำเลหมอเนี่ยโอ้โหพ่อจ๋าพ่อมาได้ไงล่ะพ่อ พ่อเนี่ยพ่อขายอะไรมั่งพ่อ เฮ้ยจะซื้อเหรอ อ้าวผมจะไอ้เวนพ่อครับพ่อไปขายอื่นเลยไปครับผม พ่อไปขายที่อื่นเลยไปพ่อ โอ้ขอโทษครับผมไม่ทำพ่อแล้วครับพ่อ อย่ามาห้าวครับโอ้ขอโทษครับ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  ขอโทษครับพ่อครับเออมึงเล่นอะไรเล่นกับรุ่นใหญ่มันไม่ดีนะหนู ครับครับพ่อครับ โอ้โหโดนมาทีสองปั้งเลยเจ็บ เจ็บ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  ไอ้เหี้ยกลัวจะ stickman อยู่ไหน stickman stick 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 กูล่ะ ครับอยู่ไหน stick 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 ไอ้ตาถั่วเอ้ย แล้วก็จอบจอบลูกพ่อจอบไอ้จอบเว้ย จอบเว้ยจอบเว้ยอยู่กับพ่อเป็นนานแล้วจอบเว้ย พ่อนี่ใครไม่มีอะไรจอบเว้ยใครพูดใครลูกใครพ่อมึงวะอีเว้ย ใครลูกนะใครพ่อ นี่ใครลูกมือจอบเว้ย กว้างเกินไปปะ ไม่กว้างแล้วไม่กว้าง มันเป็นบ้านแบบนี้ฮะสำหรับหนึ่งคืนนะ เป็นบ้านสำหรับหนึ่งคืน น่าจะพออ่ะ25บล็อกอ่ะแต่ว่าอันนี้มันเท่าไหร่วะ24เลยเหรอ โอ้ไม่พอแล้วมั้งอย่างนี้ต้องแถบแถบสลับสลับสลับแถบแถบสลับแถบแถบแล้ว แถบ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  โอ้4 24มาเลยไม้เหลือเยอะเพียบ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  ติดเตียง ติดเตียงติดเตียง ติดเตียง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  เช็ดเคเหงื่อไหลอะไม่ได้เปิดแอร์ เหงื่อไหลอะไม่ได้เปิดแอร์ แล้วผมขอบอกไว้อย่างนะครับว่า chest นะครับมันจะ drop แถวบ้านเรานะลืมบอกไปเลย ว่า chest นะครับจะ drop แถวบ้านเด้อ สวยดีโอ้ อ๋อ4โอ้ไม่ใช่นึกว่า24โอ้เกินไป24หมดแล้วนะเฮ้ย กูเอาไป48แล้วนะเฮ้ย อีจ้า สามารถได้เฉพาะตอนกูรู้แล้วทีครับเมื่อกี้เป็นโดน เล่นไม่ค่อยถนัดไหนขอไปเพราะว่าการสร้าง เรื่องสร้างเรื่องเรืออะไรเนี่ยไม่ถนัดอะไร ไม่ถนัดโคตร โอ๊ยแตกหมดเลย โอ้ยบ้าอยู่อะไรหายไปไหนวะ ได้ไหมได้อยู่นะได้อยู่นะ ก็ได้นะก็อยู่นะ เดี๋ยว4มุม4มุม2มุมโอ้โห พอเหรอวะเดี๋ยวขอสัก2บล็อกนะ สวัสดีไหมครับช่วยกูด้วยกูช่วยเราเวน ผมนั่งคลิปอยู่เดี๋ยวเขามาช่วยในตอนหลังไมค์แล้วกัน โอเค อีก2บล็อกเดียว บักวัดแท่นี่4 1 4 4 2 8 2 2 2 2 8แล้วเหรอ16เยอะ16ใช่ มีการคำนวณนั่นนั่นจนเนาะ ได้ไหมวะไม่ถึงเนาะ ใช้แท็บนี่แหละไม่รู้จะทำไง16ไอ้เวน โอ้ยไม่ปกติไปแล้วทีละเรื่องของกูมึงอย่ามาเกี่ยวครับครับครับ เอาเดี๋ยว สิเป็น หนาว โอ้คุณนึกว่าเปิดนิดเดียว นิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว ขุดไปเหลือๆแล้วก็ได้นะ เอาไป20พอดี พอเหมาะพอควร เดี๋ยวกูจะเผื่อจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วก็ save ไปแล้วนะ บางคนเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยอะไรวะตายของไม่ตกเอ้ยอ่อนมา ตายของไม่ตกเออกูรู้กูอายพอแล้วตั้งแต่ไอ้ตากล้องมันมาตั้งแต่ไอ้ตากล้องมันมาบล็อกเชสแล้วอะ แม่งย้อย ตายของตกครับผม ต้องขอขอบคุณบักตากล้องมากที่ให้อาหารกูด้วย เงินเดือนมึงช่วงมึงของกู ถ้าน้องเปิลอยู่นะบอกเลยว่า มีเฮแน่นอนว่าใจค่ำแล้วเนี่ย นั่นไง ว่ายน้ำแม่งเลย โอ้กูต้องนอนใช่ไหม จิบลบยาง ไอ้เวน ระหว่างยังไม่กลางคืน เออสามบล็อกจัง เหงื่อแตกพลักๆเลยเนี่ย โอเค นอนก่อนขอนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิดคลิป เหงื่อแตก และคำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสำหรับเด็กครับที่ชอบคลิปปิดไปและกูเพิ่งมาบอกอะไรตอนจะจบคลิปเนี่ย โอ้เชงเป็ดโอ้เชงเป็ด แล้วผมขออนุญาตแล้วนะ แล้วก็เอาแล้วโอเค แล้วก็เตียงกูวางไว้หลังเชสเลยไหมไม่เอาดีกว่า เอาตรงนี้แล้วกันโอเค อุ้ยยา หินไม่พอเฉยเลย ก่อนจะปิดคลิปให้เอาไป20 นาทีกว่าๆไปแล้วค่อยยืนคลิปเอาเห็น มาตายละเว้ย บอกแล้วว่านะครับเกม Minecraft รุ่นเก่าๆรุ่นแบบเล่นเว็บผม12ทามอย่างเงี้ยถ้ามาดูคลิปผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาดู FC นะครับ แล้วไอเด็กบอกว่าใครจะไม่ FC 12ทามไม่เหรอ คุณถึงกับหมดอารมณ์เลยเวียนะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนะทำเป็นแรปแล้วกัน ไหนๆก็จะหมดแล้วใช้แม่งให้หมดเลย อุ้ยเหนื่อยอ่ะบอกเลยเหงื่อออกอ่ะ แบบเหงื่ออย่างเยอะ นะ เปลืองไหมวะโคตรเปลือง ไม่เปลืองแหละแล้วตกลงจะเปลืองไม่เปลืองทะเลาะกับตัวเองแล้วกู เปลือง ไม่พอนะมึงกูจะร้องเลย โอ้โหไม่พอด้วยจาน โอ้ย my god โอ้ my god โอ้ my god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  ไม้กูจะหมดหลังคาบ้าน <laughs> เดี๋ยว โอ้โหพอดีจัด เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จปูเอ๋ย ปูเอ๋ยปูเอ๋ยเอาเสร็จไอ้เหี้ยแล้วกูจะไม่แม่ มาย่อย เอาให้เสร็จปูเอาให้เสร็จปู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 เอาให้เสร็จปูรอบนี้ปู สติ๊กยังมีนะปูนะเอาให้เสร็จปู โอ้โหกูจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ อย่าคิดลึกทุกคนเพราะว่าเซฟอยาก เสร็จแน่นอนนะโอ้โห ผมกำลังจะเจริญไปเลย โอเค ไอ้ปูไม้หมดปูเอ้ย ก็ได้เรื่องดีครับปู เดี๋ยวพี่นะขอร้องนะพี่นะขอร้อง เอาให้หมดไปเลยอีเวน1 2 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม โอเค ปักไปสักนึงปักไปสักนึงแต่มันเกิด โอเค โอ้ย ขออนุญาตนะกันนะครับพี่เก็บไปตัดไม้แล้วจะไปชิ้นอะไรเป็น ที่บอกว่าจะแบบไม่พังแล้วนะขออนุญาตแล้วกันนะ โอ้ เฮียพี่ม็อบพี่ม็อบกูไม่เกี่ยวนะพี่ม็อบ เฮียหูจะจับแม่งเด็กบอก โอเค อีกเยอะแล้วมึงลนลนลนแล้วลนแล้วกูเนี่ย แล้วกูจะปิดทำไม โอ้ยวัดนี่ถูกแล้ว เจ็บใจข้างหลังบอกว่ารักกับเขาเจอเวลา เพลงนี้ไม่มีเจ้าของนะครับผมเรียกสิทธิ์แสดงให้ รีบเลยจ้ามี6บล็อก กันจะมาจ้ะ ลนลนมือกูลนมือกูลนระวังเลย วู้ ลนที่หมายเดี๋ยวค่อยมาจับแล้วกัน ที่บ้านมีเตียงโอเค โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนฝนที่หยุดตกแล้วกันนะ โอเคครับนะครับผมเมื่อกี้ผมร่วมการไปเหมืองมาด้วยนะ แล้วฝนก็ตกหยุดตกแล้วพอดีนะครับผมแล้วแม่งก็ค่ำฝนหยุดตกนานแล้วแล้วผมว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมาถ่ายตอนค่ำเลยว่าแสงมันสวยนะคะผมก็ทำการไปคือรีบอะไรคราฟอาวุธใหม่แล้วแล้วก็ไปลงมาแล้วนะครับลงมาแบบ แล้วก็ไปตัดไม้มา4นะครับแล้วก็ทำเป็น4นะครับ4เป็น4บล็อกนะฮะแล้วก็มาทำเป็นเจ้า stick นะครับแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้นะเดี๋ยว4หมดดำ stick หมดเลยไอ้เหี้ย ขอนอนแล้วก็คลิปแล้วกันนะฮะ25 นาทีเลยเว้ย โอเคเช้าแล้วโอเค โอเคครับผมสำหรับวันแรกในการเอาชีวิตรอดบล็อกเชนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจผมด้วยอุ้ยอย่าเพิ่งกดผิดดิโอเคนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องบล็อกเชนเอาชีวิตรอด เอียเอียอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพลาดคลิปใหม่ๆบายไอเวน ไม่ได้ บายบาย